สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์นะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะมื้อนี้น้ำเชียร์กะได้รับสายจากปูธุดงค์ปริศนาเนาะ
แมนครับผม
ค่ะ ปูตั้งสายยาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับมาใหม่เด้อครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ ปูว่าเลขลางปูเดินดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สองปีไม่มีหลุดปาดค่ะ
ครับก็อยากจะนำเสนอให้พี่น้อง FC เพื่อได้โชว์ได้ลาภนำปู่เด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวไปรับชมนำกันเนาะครับผม
ค่ะ ปูกะ ถือว่าเปิดตัวเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะพี่น้องก็สิถามว่าเขาดีว่าน้ำเชี่ยพร้อมกันค่ะรู้พร้อมกันเนาะ
ถูกไปนำกันในคลิปนี้เลยครับผมในงวดนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ปูเพิ่นโทรมาด่วนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังเลขของปูอ่าธุดงค์ปริศนาน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณปูเนาะ
ครับผม
ค่ะ ที่ส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยค่ะ ไปรับชมรับฟังปูกันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหล
ปูกราบนมัสการค่ะ
ผู้กล่าวนมัสการครับผม
จ้าเจริญพร
ครับ
ค่ะ
เออเออเออ
ค่ะ
โอ้เสียงเสียงเสียงชัดแจ๋วเว้ย
ครับ อัน ครับปูอัน
สัจ
เออชัดแจ๋วชัดแจ๋ว
มื้อนี้ก็ มาเปิดตัวปูเขาเลยครับผม
ค่ะ
จ้า
แนวทางเลขเลขล่างบ่ครับผม
เอา เลขกลาง
เขาดีบ่ค่ะปู
เน้นเน้น เขาอยู่ได้อล่ะ
ครับ
งวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้นี่ก็เขาอยู่
อืม ค่ะ
แต่ว่าหัวมันน่ะลง
หัวมันลง
แปดแปดแปดหกแปดหก
สี่เก้า
อ๋อแปดหก
อืม
เออ
อันคือว่าเลขอันสองปีไม่มีหลุดติปู
แปด เลข แมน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 
เลขตัวไหนค่ะปู
เลข เลขสามตัวสามตัวมันจะมางวดเมื่องวดเมื่อกี้นี่ มันมาทั้งสองตัวเลยสี่
อืม
อ๋อ
กับหก
ครับ
นะ
ค่ะ
เลขล่าง
อ่า สี่กับหกอ่าเลขล่างล่างหลักสิบโดยเฉพาะ
ค่ะ
อ่าอ่างวดนี้มันก็มาตัวเก่า
ค่ะ อัน
อ่า
สายาปูกะอ่าพระธุดงค์-ปริศนาติปู
แมน
ค่ะ คลิปแรกงวดแรกเด้อค่ะท่านผู้ชม
เอ่อ
ครับ
ค่ะ ปูเพิ่นอยาก
เอ่อ
แบ่งปันเนาะ
ครับผม
เออเออเอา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 ล่างไปก่อนเอาล่างไปก่อนเนาะลอง
ค่ะ ค่ะเอาล่างไป
ครับปู
ทดลองมึง
ก่อน
เออเอาไอมีเลขวิ่ง หลักสิบล่างนะมีสี่มีหกมีเก้า
ครับปู
โอ้
มีสี่ มีหก มีเก้าครับผม
ค่ะ
อ่าเลขจับคู่
ค่ะ
ครับ
เลขจับคู่มีเจ็ดกับสอง
ตัวประกบเจ็ดกับสอง
เออเอาดีๆเด้อ
ครับผม
จับเออจับจับคู่ให้ จับคู่ให้มีสี่เจ็ด
สี่เจ็ดครับผม
เอ่อสี่สอง
สี่สอง
เอ่อแล้วก็ เจ็ดหก
เจ็ด
หกเจ็ดหกเจ็ด
หกเจ็ดครับผม
เอ่อหกเจ็ดหกสอง
หกสอง
แล้วก็เก้าเจ็ดเก้าสอง
เก้าเจ็ดเก้าสอง
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเน้นให้เน้นให้
ครับ
เอาสองตัวสองตัวเน้นๆเลยสี่สี่สอง
สี่สอง
เอ่อกับเก้าสอง
กับเก้าสองครับผม
อ่า เน้นเน้น
เน้นเน้นไม่ต้องกลับบ่ปู
เอ่อ เอ่อมันไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
อืม
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
อ่าเอาลองมาดูงวดแรก
ครับ
งวดแรกแหกหมานเด้อปู่
ครับผม
จ้าเออว่าห้วยว่ามันบ่พลาดนะ
บ่พลาด
เออบ่พลาดดอกมึงคักละ
ค่ะ อันอยู่ยังสั่นฝันดีบ่ค่ะปู่
บ่ฝันนะแปลกคือกันเด้บ่บ่
อืม
โอ้
บ่บ่บ่ฝันจักเทื่อบ่เคยให้เลขฝันจักเทื่อ
โอ
นักไปทางคำนวณดีครับผม
้ค่ะ
แม่นมีแต่คำนวณ
ครับ
ค่ะ
คำนวณเอาแล้วก็หาสูตรประกบเอาแล้วก็บวกลบคูณหาร แล้วก็เลขไสยศาสตร์เอา
โอ้เลขไสยศาสตร์
กับ กำลังวันหมู่นี่แหละเอามาประกบรวมใส่กัน
ครับผม ครับ
ค่ะ
ตัวใดตัวใดมันเน้นๆตัวใดมันเข้าดีๆก็เอามาประกบเลยอย่างซี่นะ
อื
อืม
ม
กับอันนี้ก็คือ การกรองมาเป็นอันนี้บ่ครับปู่
แม่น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 
อ๋อครับผม
เดี๋ยวเอ่อบนเอาว่าบนนะ
บนก็มีบ่ครับผม
แม่น
อืม
ครับผม บนครับปู่เอาอยู่ครับปู่
เออ บน ถ้าบนก็วิ่งเจ็ดกับสอง
วิ่งเจ็ดกับสอง
อ่าเพราะว่าสูตรนี้มันจะแลนลงบนลงล่างได้เด้อ
ครับผม
อ่า สูตรนี้นะอ่าเอาจับคู่ให้
ตัวประกบ ครับผม
ตัวประกบเอาเอาเอาหน่อยๆบ่ต้องเอาหลายดอก
ครับปู
คนเออทุนมันหน่อยเอา
ครับ
ห้าสองสี่สอง
ห้าสองสี่สอง
อ่า แล้วก็หกเจ็ดหกสอง
หกเจ็ด หกสอง
พอแค่นั้นล่ะ
อืมสี่คู่เน้น
ครับ สี่คู่เน้นๆ
เออ
ๆ ค่ะ
สามตัวบ่
เอาเอาค่ะปู่สามตัวนี่
ครับผม
สามหกสอง
สามหกสอง
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
อ๋อสองชุดพอแล้ว
สองพุทธพอแล้ว
ค่ะ
เอาเน้นๆ
อ่าเน้นเน้น
ครับผม
เออนั่นล่ะ ให้ให้ให้เป็นของขวัญปีใหม่เด้อ
สาธุค่ะปู่
ครับปู ขีดเส้นใต้ตัวใดเนี่ยปูนี่ครับผม
เออ เออ ว่าว่ามันสามหกเจ็ดนี่แหละมักที่สุด
อ๋อสามหกเจ็ด
สามหกเจ็ดเลขสองตัวกับหกเจ็ดบ่ครับผม
แม่น
หกเจ็ดโอ้เลขพี่น้องอย่างบ่ปูหกเจ็ด
ยันยันยันมันเป็นพี่น้องนะเลขนี่ครับว่าเลขครับว่าเป็นพี่น้องกับเป่าเรื่องงวดนี้
ครับผม
เออระวังเป่าให้ดีนะ
เลขออกสัญจรที่ปู่
นั่นละนั่นละสัญจรกับย่าน
โอ้สัญจรก็บ่ย้าน
ครับผม
เออ
ค่ะ
สัญจรมางวดนี้น้ำเที่ย
สัญจรแล้วว่า
เห็นพี่น้องเขาเม่นอยู่ว่าทางลำปางนะครับ
แม่น
เออเออแม่นแม่นได้ยินอยู่
ขึ้นเหนือขึ้นเหนือ ครับ
ได้ยินเป็นว่าอยู่
ค่ะ ไปทางเหนือค่ะงวดนี้
เอาเลข เอาเลขเด่นชนดับบ่
เด่นชนดับ
เออเอาวะสองหาง
แบบได้ครับผม
เอาเลข เลขตัวเด่นน่ะ ตัวเด่นมันน่ะมันมาชนกันกับตัวดับ
อืม
หลายบ่ปู่มันมันสิเป็นหลายโตพี่น้องสิสับสนค่ะปู่
สอง สองหาง
อ๋อค่ะ
อืม มันมันเคยเป็นฮะนะอันนี้นะ
ค่ะ
ไอเด่นแล้วบัดนี้มันไปชนดับ ปูก็เลยตัดออกไปสินะ
ค่ะ
เออมันบัดนี้มันก็เลยออกซะนะ
อืม ตัวใดค่ะปู่
อ่าตัวเด่น ห้าเจ็ดกับสองเจ็ด
ห้าเจ็ดกับสองเจ็ด
เอ่อเด่นชนดับ อันนี้นะ
ครับผม
เด่นชนดับ
เออ
ค่ะ
อืม ลองเบิ่ง
ค่ะ
ครับ
เออ
เลขบ่หลาย
เอา
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อธิ เอออธิบาย อธิบายให้ FC ฟังกันตัว
ครับ
อันนี้เด่นชนดับเด้อคันผู้ใดมักก็เอาคันบ่เอาก็ผ่านไปสินะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมันเป็นเออมันเป็นเลขเด่นชนดับไปสินะ
ค่ะ
คือปูปูตัดออกไปแล้ว แต่ว่ามันมันเคยออก
คือว่ามัน มันมามานำกันติปูเลขวิ่งของปู
มันมาออกกันนะ แม่นแม่นแม่น
อืมเจ็ดกับสอง
มันมาน้ำกันเลยสินะ
ถือมันมานำกัน
แล้วบัดนี้มันเออบัดนี้บัดนี้มันไปตรงกับเลขดับกันนะ
ครับผม
เออก็เลยตัดออก
อืมบัดมันเด่นพร้อมบัดนี้
สอง ครับ
แม่นแต่ว่าศูนย์ศูนย์หกศูนย์หกตัดออกทั้งสองงวดมาทั้งสองงวดเลย
ลองเบิ่ง
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นอย่างสั้นเดียว
อื
ครับ
ม
เขาเรียกว่าเด่นชนดับในสูตรมันมีศูนย์หกนี่สินะเขาก็เลยเชียร์ออกไปเองสินะ
ค่ะ
เออนั่นแหละ
เลขปูนี่สิเหลียวเห็นแต่เจ็ดเด้อครับผมหลายอยู่นี่
อย่า
ครับ
เราลองมึงดู
เอาลองเบิ่งครับผม
งวดแรกเด้ออ่าของขวัญเอ่อของขวัญปีใหม่เด้อ
ครับปู
FC สุขุทุกคนเด้อให้มีสติให้มีปัญญาเด้อ
ครับ
ค่ะคันแม่นมีตัวใดเพิ่มปู่ลืมก็โทรบอกน้ำเชียอีกแหน่เด้อค่ะปู่
อ่า อ๋อจ้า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 ถ้ามีตัวเด็ดมือสุดท้าย
ค่ะถ่ายคลิปพี่น้องแหน่ค่ะปู่
เออ เอ่อให้ลูกศิษย์สุผู้สุคน
ค่ะ
FC คนแล้วก็นำเชียร์เก่ามาเชียร์อ่าให้มีความสุขมีความเจริญอ่า
สาธุ
ของขวัญปีใหม่งวดนี้ให้ปังๆเด้อเอาให้เจริญเจริญจะมีความสุขสาธุ
ค่ะ สาธุกราบนมัสการค่ะอยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะ
สาธุกราบนมัสการครับ
ปู่
อ่า
เอาค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นก็มางวดแรกคลิปแรกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เลขกะไข่อยู่ดอกค่ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ร่วมกันค่ะ
ครับ
เอาถ่ายคลิปแล้วขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ากะอ่าเซียนใหม่หมองใหม่เพิ่นกะเข้ามาก่อนอ่าเซียนเก่าที่เลขเข้ารอเพิ่นอ่าเพิ่นวิเคราะห์คักๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
แม่นครับผม
สิให้พี่น้อง FC สิได้ถูกอีกค่ะ
ครับ
อ่ากะบ่ทันได้ไปเขียวเพิ่นเนาะค่ะเพราะเพราะว่าอ่ารอเพิ่นผู้ผู้เพิ่นเข้าเนาะเฒ่า
แม่นครับผม
ค่ะ เพิ่นสิได้พาเข้าอีกไหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะน้ำเชี่ยวถือว่าค่ะรอเป็นจักหน่อยเด้อค่ะน้ำเชี่ยก็อยากปล่อยคือกันเห็นใจพี่น้อง FC เพิ่นท่าค่ะถ่ายคลิปแล้วก็โชคดีทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดวันที่1ธันวาคม65สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ.